สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่แอมก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะเอ่อวันนี้เราจะมาไหว้เอ่อพ่อขุนเมงรายกันนะคะ ซึ่งปกติมาที่เชียงรายนะ เราก็จะต้องมาเอ่อกราบไหว้นะคะเอ่อพ่อขุนเมงรายนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะของจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ หน้าศาล ของพ่อขุนกันนะคะ เดี๋ยวพากันไปไหว้เพื่อกราบขอพรนะคะ ให้เราโชคดีนะคะ ในช่วงปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ
อนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชนะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่ห้าแยกพ่อขุนนะคะ ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเลยนะคะ ซึ่งเส้นทางนี้เราก็จะสามารถเลยที่ไปอำเภอแม่จันได้ หรือว่าจะไปต่อที่อำเภอแม่สายก็ได้นะคะ ซึ่งครอบครัวของแม่แอมนะคะ ก็จะเดินทางกลับมาที่จังหวัดเชียงรายทุกปีเลยนะคะ เราก็จะต้องแวะมากราบสักการะนะคะ อนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายนะคะ ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวด้วยนะคะ เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะคะ ก็แวะมากราบไหว้สักการะที่อนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ แม่แอมและครอบครัวนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เอ่อ ประสบแต่ความสำเร็จนะคะ เป็นแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ โชคดีตลอดปีเสือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ และเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกด เอ่อ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แอม เอ่อ ได้ทำคลิป ต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ